สลิดหมดยังลูก
ในนี่หมดแล้ว
มาตัวโชนี่
เออ พี่น้อง เมื่อกี้เห็นลุงเขากำลังยกลีครับเดี๋ยวจะไปดูลีว่าลุงก็ใส่ลีได้ปลาไหมกำลังยกกับหลานอยู่พี่น้องอ่ะติดตามชมพี่น้อง เรียกแถวบ้านผมเรียกว่า ลีแยงเขียวพี่น้องเอามาชมกันว่าลีแยงเขียวคืออะไร อ้าวนี่ครับพี่น้อง ลีแยงเขียวครับ โอ้ ได้ได้เยอะบ่ลุง บาดบาดได้เยอะบ่
อ๋อมีแต่ลูกน้ำ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยนี่ครับ ปลาซิวครับพี่น้อง นี่ก็ปลาซิวนาครับ โอ้นู่นน่ะเป็นกระสอบกระสอบเลยครับนู่นน่ะ นี่ครับลีแยงเขียว หน้าตามเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องนี่ครับ อ่า
ผู้มาให้กันตายนี่
นี่โอ้ เป็นถุงๆเลยครับเป็นกระสอบเลยพี่น้องเอ้ยดูปลาดูดูปลาสลิด อือหือ ขอสักตัวดีกว่าไหมปลาสลิดนี่ เรียบมองปีหน้าเจริญเลยปลาสลิด
มาสู้กะโลจะโลนี่จะเธอหลักปรัง จะสามูก็มาสู้
อ๋อดูครับพี่น้องปลาสลิดมีแต่ไซส์งามเลยได้กี่ตัวปลาสลิดนี่นี่นี่เห็นกับปลาสลิด อู้ปลาสลิดหลายหลายพี่น้องอู้ย ลุงขอสักคู่หนึ่งได้ไหมนี่อยากยกตัวเลง
ไอ้ก้นล่ะ
มาดู
อันนี้ไอ้ก้นล่ะ
คนไม่แพน
แค่น่ะ
แพนติดบ่
จำมาน่ะ
<laughs>
เจ้าว่าจะเจ้าตัวละว่าจะเจ้าแต่สู้ชั่วละอย่าง
แต่โจ้
แต่เจ้าแต่สู้
สระสระนา
เจ้าแต่สู้
อ๋อแต่ แต่ แต่สู้สระพนมบ่
เออ
เออ
จบดีนะ
เออเอาเอาอะไร
เออเรื่องว่าแค่ร้อย
เออเอาอะไร
เออว่าร้อยว่า
เออ
เพราะใครบอก
โอ้ยดูปลาสลิด จังบ้านมันมากู้อยู่ตะแลง
อ่าโอเคโอเคโอเคใช่จำไม่ได้อยู่มาเคลียร์มันได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยดูปลาสลิดหมดยังลูก
ในนี่หมดแล้ว
มาตัวโชนี่
เออ
โชแบบฝรั่งนู้น
มีแต่ไซส์งามๆเลยปลาสลิด
เพราะอะไรอ่าสู้มันเคยหมด
เออหน่วยลอยไปจบดีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอา
เอออยากมาที่เคยโมโมโมเป็น
เออ ลอยกับพื้นมาหน่อย
แต่มาแต่โม
โอ้ยดูครับ
บางใครเวียบางกระมเวียลุมมันโม
ลาด เออ
โมเลยก็บ่อยจอ
<laughs> โอ้พี่น้องนี่ครับวิธีการใส่นี่มาดูครับ นี่ด้านด้านบนก็จะเป็นท่อเป็นน้ำนี่ไหลอย่างนี้พี่น้อง อ่าไหลลงมาลงท่ออย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับน้ำนี่ก็ไหลมาตั้งแต่นู่นนะครับ ตั้งแต่บ้านพนมตั้งแต่นู่นแล้ววู้ ไหลเป็นหลายล้านเอเคอร์ครับ <laughs> อือนี่
เอาจุ่มมาเออ เอาเอานั่นเทเทเทจะชุดเลย
โอ้เจ็บติดให้หนู ว้า
เฮ้ยลุก
สุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยลุกเลย
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้โยนปลาซีโยนได้ว่าเราลูกเมียจ้า จ้าเลยจ้าไอ้โกนพ้องจ้าไอ้โกนพ้อง
อ่ะจะไปปึ๊บ
เลย
เนี่ยนี่ก็เอาขอปลาสลิดลุงไป
เออโยนโยนตัวเลยโยนตัวเลยโยนตัวเลยนะ
ครับผม เออโอ้
อ๋อทุกไม้ลุง
ลุงแต่นะขอบคุณครับ
โอเคโอเค
นี่ครับขอลุงเอาไปทำพันธุ์พี่น้อง <laughs> โอเคครับ
นี่ต้องเนื้อหมู
<laughs> สนุกสนานครับนี่ครับโอ้ เออทั้งเล่นน้ำทั้งจับปลาพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวอุ๊ชิตับก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดตะพึดพือให้อุ๊ชิตับด้วยครับวันนี้สนุกสนานกันพอสมควรเดี๋ยวก็กลับบ้านไปทำกับข้าว เย็นกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะออกดูแลไร่สวนกันต่อครับเดี๋ยวมีโอกาสจะ มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันอยู่เรื่อยๆวันนี้ขอลาไปก่อนครับนี่ครับ กับน้ำล้นบนทางแล้วก็ปลาขึ้นโอ้โหสุดยอดเลยสนุกสนานมากครับสวัสดีครับ